ทีมฟุตบอลโต๊ะเล็กโรงเรียนในสังกัดเทศบาลนครสมุทรปราการ ผงาดคว้าแชมป์การแข่งขันฟุตบอล เจ็ด คนต้านยาเสพติด รุ่นอายุไม่เกิน สิบสอง ปี และรุ่นอายุไม่เกิน สิบห้า ปีไปครองได้ทั้งสองรุ่นค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่การรายงานข่าวประจำวันของข่าวสื่อกลางฟันธง สองพันสอง ทีวีค่ะ
เมื่อวันที่ สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบเอ็ด นาฬิกา ที่สนามหญ้าเทียม ที เอส แพร่กษา ฟุตบอลคลับ ตำบลแพร่กษา อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ เทศบาลตำบลแพร่กษา นำโดยนางอรัญญาสุวรรณบุตร นายกเทศมนตรีตำบลแพร่กษา จัดโครงการแข่งขันกีฬาฟุตบอล เจ็ด คนต้านยาเสพติด สำหรับเด็กและเยาวชน เทศบาลตำบลแพร่กษาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระหว่างวันที่ แปด ถึง สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ชิงถ้วยรางวัลและเงินรางวัลรวมกว่า สามหมื่น บาท มีทีมเยาวชนในจังหวัดสมุทรปราการเข้าร่วมการแข่งขันจำนวน ยี่สิบสี่ ทีม แบ่งออกเป็นรุ่นอายุไม่เกิน สิบสอง ปี จำนวน สิบสอง ทีม และรุ่นอายุไม่เกิน สิบห้า ปี จำนวน สิบสอง ทีมค่ะโดยในรุ่นอายุไม่เกิน สิบสอง ปี ทีมเทศบาลนครสมุทรปราการ เสื้อสีเขียวผ่านทะลุเข้ามาชิงชนะเลิศกับทีมเทศบาลบางเมือง เสื้อน้ำเงิน จบการแข่งขัน เสมอกันอยู่ที่สกอร์ ศูนย์ ประตูต่อศูนย์ ต้องทำการดวลจุดโทษตัดสิน ผลทีมเทศบาลนครสมุทรปราการยิงประตูได้ดีกว่าทีมเทศบาลบางเมือง โดยเอาชนะไปด้วยสกอร์รวม สี่ต่อสาม คว้าแชมป์การแข่งขันฟุตบอล เจ็ด คน โครงการแข่งขันกีฬาต้านยาเสพติด สำหรับเด็กและเยาวชน เทศบาลตำบลแพร่กษาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รุ่นอายุไม่เกิน สิบสอง ปี ในรายการนี้ไปครอง ส่วนในรุ่นอายุไม่เกิน สิบห้า ปี ทีมโรงเรียนเทศบาลหนึ่ง เยี่ยมเกษสุวรรณ ทีม เอ เสื้อสีฟ้า ผ่านเข้ามาชิงชนะเลิศกับทีมสปอร์ตติ้งสมุทรปราการ เสื้อสีแดง ผลการแข่งขันจบลงทีมโรงเรียนเทศบาลหนึ่ง เยี่ยมเกษสุวรรณ ทีม เอ เฉือนเอาชนะทีมสปอร์ตติ้งสมุทรปราการไปอย่างสุดมัน ด้วยสกอร์ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ คว้าแชมป์การแข่งขันฟุตบอล เจ็ด คนในโครงการแข่งขันกีฬาต้านยาเสพติด สำหรับเด็กและเยาวชนเทศบาลตำบลแพร่กษา ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รุ่นอายุไม่เกิน สิบห้า ปีในรายการนี้ไปครองค่ะ จากนั้นเป็นพิธีมอบถ้วยรางวัลและเงินรางวัลตามลำดับ โดยมีนางพรเพ็ญกลิ่นกำธรกุล รองนายกเทศมนตรีตำบลแพร่กษา นางสุรีพรพุทธเกิด เลขานุการสภาเทศบาลตำบลแพร่กษา นายวรรณวุฒิมาสุข รองปลัดเทศบาล รักษาราชการแทนปลัดเทศบาลตำบลแพร่กษา นายวิรัตผู้ทอง สมาชิกสภาเทศบาลตำบลแพร่กษา นางสาวออนอุมาชาภูคำ ผู้อำนวยการกองการศึกษาเทศบาลตำบลแพร่กษา ร่วมกันมอบรางวัล รุ่นอายุไม่เกิน สิบสอง ปี ทีมรองชนะเลิศอันดับ สาม ได้แก่ทีม โรงเรียนวัดแพร่กษา รับถ้วยรางวัลและเงินรางวัลจำนวน หนึ่งพัน บาท ทีมรองชนะเลิศอันดับสอง ได้แก่ทีมโรงเรียนวัดแพร่กษาวิทยา รับถ้วยรางวัลและเงินรางวัลจำนวน สามพัน บาท ทีมรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง ได้แก่ทีมเทศบาลบางเมือง รับถ้วยรางวัลและเงินรางวัลจำนวน ห้าพัน บาท ทีมชนะเลิศได้แก่ทีมเทศบาลนครสมุทรปราการ รับถ้วยรางวัลและเงินรางวัลจำนวน เจ็ดพัน บาท โดยรางวัลผู้ทำประตูสูงสุดดาวซันโวได้แก่เด็กชายศิรากรรับ เด็กชายอชิระพิมภูคำ รับเงินรางวัลจำนวน สองพัน บาท รางวัลประตูยอดเยี่ยมได้แก่เด็กชายกิตติพัฒน์เกื้อกูลบุรณานนท์ รับเงินรางวัลจำนวน สองพัน บาทค่ะ สำหรับรุ่นอายุไม่เกิน สิบห้า ปี ทีมรองชนะเลิศอันดับ สาม ได้แก่ทีมโรงเรียนปทุมคงคาทีม บี รับถ้วยรางวัลและเงินรางวัลจำนวน หนึ่งพัน บาท ทีมรองชนะเลิศอันดับสอง ได้แก่ทีมโรงเรียนเทศบาลหนึ่งเยี่ยมเกษสุวรรณทีม บี รับถ้วยรางวัลและเงินรางวัลจำนวน สามพัน บาท ทีมรองชนะเลิศอันดับหนึ่งได้แก่ทีมสปอร์ติ้งสมุทรปราการ รับถ้วยรางวัลและเงินรางวัลจำนวน ห้าพัน บาท ทีมชนะเลิศได้แก่ทีมโรงเรียนเทศบาลหนึ่งเยี่ยมเกษสุวรรณทีม เอ รับถ้วยรางวัลและเงินรางวัลจำนวน เจ็ดพัน บาท โดยรางวัลผู้ทำประตูสูงสุดดาวซันโวได้แก่เด็กชายปรินทร์เสริมสีทอง รับเงินรางวัลจำนวน สองพัน บาท รางวัลนักเตะยอดเยี่ยมได้แก่เด็กชายสุภการประทีปณถลาง รับเงินรางวัลจำนวน สองพัน บาทค่ะ
ดีใจมากครับก็ น้องๆทำได้ดีครับนะครับ ช่วยกันเล่นทุกคนครับ ก็รางวัลนี้ก็ ยก ให้น้องๆทุกคนครับ แล้วก็ ขอบคุณทาง เทศบาลตำบลแพร่กษานะครับ ที่จัดกิจกรรมดีๆให้น้องๆได้มีกิจกรรมดีๆอย่างนี้ครับ และหวังว่าจะมีครั้งต่อๆไปนะครับ ก็น้องๆชุดนี้ก็ ฝึกซ้อมมานานครับ เก็บตัวฝึกซ้อมครับ อยู่ที่โรงเรียนนะครับ ก็เป็นนักกีฬาโครงการของเราครับ ก็ขอบพระคุณมากครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ